สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีวันนี้วันที่ 7 เดือนพฤษภาคมนะคะ วันนี้เรามาติดตั้งให้กับลูกค้าที่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คันนี้เป็นเอลคูโบต้า 5018 นะคะ นี่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณลุงบอกว่าจะหว่านปุ๋ยได้ไหม วันนี้เรามาทดสอบหรือ test ระบบการหว่านปุ๋ยนะคะ ตอนนี้ก็
แห้งไปไหนเอาแค่น้ำแล้วตักอายุ
เทปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือปุ๋ย
น้ำมัน 35ครับ
ชีวภาพนะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะหว่านข้าวหว่านปุ๋ยหว่าน ข้าวโพดถั่วเหลืองได้นะคะ ตอนนี้ก็
ตัวเก่านี่อยู่ประมาณ 40
จะเทสระบบการหว่านปุ๋ยนะคะ
37 38 40
การติดตั้งก็ประมาณนี้นะคะ ติดตั้งง่ายนะคะ
พอหมุนจานเรียบร้อยแล้วตัวนี้
แล้วมาชมการ
ปล่อยตัวเก่าเลยมันปล่อยเขา
บอกวิธีการทำงานของจอดิจิตอลนะคะก็มี 2 ระบบเหมือนเดิมนะคะระบบแรกก็จะเป็นตัว
ตัวนี้ก็หยุด เวลาหยุดก็มันจะขีดครับ กดตัวนี้มันจะหยุด กดตัวนี้มันจะเปิด
จานเหวี่ยงเม็ดข้าวให้ใกล้หรือไกลหรือกว้างนะคะ
ถ้าตั้งไว้เท่าใดมันก็เท่านั้น
แล้วก็ระบบที่ 2 ก็จะเป็นตัวปล่อยข้าวหนาบางลงมานะคะ
ตัวนี้เขาเปิดปุ๊บ
มี 2 ระบบค่ะ คือใช้งานง่ายนะคะนี่
เนี่ยตัวเมา
ตั้งไว้แล้วนะคะ นี่เราก็มาเท
หยุดครับ
มาดู
ตัวนี้เองเวลาลุงไปหอด
ปุ๋ยที่กระจายออกมานะคะ
ไปหอดแต่ลุงก็หยุด พอเลี้ยวกลับมาก็เปิดพอตั้งได้แล้วก็ตอนนั้นล่ะ
อะลุง
เปิดตัวนี้ เนี่ยเปิดตัวนี้อีกปุ๊บ เปิดได้
ปุ๋ยมันจะเม็ดสีดำนะคะ ทุกคน มองไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่มันจะกระเด็นออกมานี่เลยค่ะ กระเด็นออกมาได้อย่างชัดเจนเลยค่ะหว่านปุ๋ยได้นะคะ ทุกคนวันนี้เทระบบการหว่านปุ๋ยเลยค่ะ มาดูข้างในนะคะ
ไกล
ประมาณนี้นะคะ เป็นปุ๋ยชีวภาพค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงนะคะ ที่ติดต่อให้ทางร้านได้ดูแลนะคะ อันนี้เป็นเครื่องแรกนะคะของวันนี้นะคะ เครื่องที่สองเราจะไปส่งลูกค้าอยู่ที่ฝั่งลาวนะคะ นัดรับอยู่ที่ จังหวัดมุกดาหารนะคะ เครื่องที่3ที่4ก็จะไปสกลนครและก็นครพนมของวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณ ลูกค้ามากๆนะคะที่ติดต่อมานะคะนี่เครื่องหว่านข้าวซิ่งส.สุพัตร์การช่างนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่สี่แยกทางพาดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ โทรมาสอบถามได้ค่ะที่เบอร์โทร 0872171482 นะคะ ราคาย่อมเยาค่ะสบายๆนะคะ นี่เลยขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะ
น้อยนึงกับ